ถึงบ้านแล้วครับนี่
ถึงบ้านแล้ว
เป็นไง
เอียนกับใส่ถุงแล้วครับ
นี่เรียกว่า
เอียนเอียน
จักตัว
สองโตครับ เข่าสองโตมือนี่
นี่ <laughs> มาถึงบ้านอันนี้ช่องนี้เขาก็ทำ <laughs> เมนูสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เมนูอะไรจ๊ะ
อ๋อ วันนี้จะเป็นเมนูปลาราดพริกไปหว่านแหมาได้
เอาปลาราดพริกเนี่ย
ใช่
ถามหาว่าช่องชุ่มคออยู่ไหนอยู่ทำเพจเนาะ
ใช่ทำเพจเก่ามันมีปัญหาอยู่ตอนนี้
ก็เลยเป็น
พี่น้องเลยเปิดเพจใหม่ชื่อชุ่มคอแฟมิลี่นะคะ
ชื่อ ฝากด้วยนะจ๊ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
สวัสดีครับพี่น้องป้องป่าย วันนี้นะครับจะผัดเผ็ดปลาไหลที่เราได้มาเมื่อวานนี่เนาะนี่ปลาไหล ได้3ตัวไปดูตอนเช้าก็ได้มาอีก1ตัวนะครับพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาไหลนี่ เครื่องปรุงของเราจะเยอะหน่อย ไอ้นี่กับพริกไทยพริกไทยสดขมิ้น กระชายป่ะ แล้วก็ ผมจะใช้เป็นพริกตัวนี้นะครับพริกอ่อนนะ เขาเรียกอะไรพริกเขียวแหละ กับกระเทียม แล้วก็เป็นพริกแกง ก็จะเป็นพริกแกง เพชรนะแบบละเอียดแบบนี้นะครับใส่สักส่วนนึงใส่นิดเดียว แล้วก็ใส่พวกนี้ลงไปตามหลังนะครับเพิ่ม ความหอมนะตัวนี้จะช่วยเพิ่มความหอม ตัวนี้จะดับคาว อันนี้กำลังตำกระเทียมนะครับนี่ตำพอบุ๊บๆนะ นี่ จะได้ถึงเครื่องจะได้ไม่คาวสิ่งสำคัญนะครับการทำปลาไหล ขั้นตอนแรกเลยต้องล้างจัดการความคาวให้สะอาดแค่นั้นแล้วเรามาปรุงเครื่องอะไรมันก็จะลงตัวแล้วก็สบายขึ้นนะครับอร่อยแน่นอน ไม่มีคาวเพราะว่าเราทำสะอาดเรียบร้อยนี่จัดการเมือกจัดการอะไรออกให้หมดล้างให้มันดีอ่ะทุกอย่างแหละการทำ อาหารนะครับ อันดับแรกคือความสะอาดนะครับ แล้วจะเราขั้นตอนต่อไปเราจะง่ายขึ้นปรุงง่ายอะไรง่ายๆแค่นี้ ไม่คาวแน่นอนครับผม แจ๋ว โอเค See action วิธีการหั่นปลาไหลนะครับเราจะหั่นเล็กๆหั่นให้มันเข่าข้อนะครับแบบนี้นะ ชึบ นี่ชึบ อีกด้านจะไม่ฟูเดี๋ยวทิ้งไปปุ๊บเนี่ยด้านนี้จะฟูขึ้นเห็นไหมสวยเลยเห็นไหมจะฟูขึ้นด้านนี้ไม่ฟูเห็นไหม รีบลง ปุ๊บนี่อันนี้ฟูขึ้นสวยงามครับนี่ เป็นกองเลยนี่สวย หั่นเข่าข้อแบบนี้นะ เนี่ยมันจะหั่นง่ายเข้าตามร่องกระดูกมันนะ ปึ๊บ ชึบ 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 ชึบเห็นไหม ชึบนั่น ปึ๊บ นี่ฟูขึ้นเห็นไหมด้านนี้จะฟูขึ้น ด้านนี้จะรีบ สวยงามครับประมาณนี้นะ วิธีการหั่นง่ายๆโอเคโอเค มา นี่ครับจะฟูสวยแบบนี้นะ น่ากินมากเนี่ยแบบนี้เป็นระเบียบมากนี่ ปึ๊บใส่จานไว้ นะ นี่ สวยไหมสวยนะ สุดยอดเลย ทั้งตัวน้อยทั้งตัวใหญ่นะ เดี๋ยว เราจะไปเริ่มพัดกันแล้วครับนี่วิธีพัดนะ
ฝุ่น
ถ่ายยาวเลยอยู่ นี่เช็ดทำความสะอาด เพราะว่าเราทิ้งไว้นานนะครับนี่เราจะใช้กระทะใหญ่กระทะยักษ์ ความสะอาดดีๆจะได้กินแซ่บๆไม่มีหินไม่มีดินปน <laughs> ร้อนตับแตก
อย่าปาก
<laughs>
เขากำลังถ่ายคลิป
ร้อนตับแตก ใครมีกระทะน้อยก็ใช้กระทะน้อยนะ โอเค นี่ครับผมจะใช้เป็นนี่กระทะเบอร์ใหญ่ เข้าเครื่องกว่า อันนี้คือน้ำมันหมูนะ ผมจะใช้เป็นน้ำมันหมูมันจะหอมกว่า ใครมีน้ำมันพืชก็ใช้เป็นน้ำมันพืชก็ได้ น้ำมันหมูอันนี้ผมเจียวไว้นะ นี่ ใส่ไม่ต้องเยอะนะ นี่ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะ กระทะใหญ่ รูดให้ทั่ว ทำให้มันทั่วกระทะ แบบนี้จะได้ไม่ติด มันจะได้ balance กันเวลาเราผัด โอเค เดี๋ยวรอมันร้อนก่อน ร้อนจักหน่อย โอเค ที่มันร้อนนี่รู้ไหมเพราะอะไรมันไม่ใช่กับไฟนี่นะมันร้อนเพราะดวงอาทิตย์ <laughs> ที่เขาทอดไข่กันไงนะ
<laughs>
เงียบเงียบก่อน <laughs> โอเคครับ ผัดเผ็ดปลาไหลนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือการล้างทำความสะอาดนะครับจัดการกับเมือกมันให้หมดล้างหลายๆน้ำนะครับผม โอเคครับขั้นตอนแรก พริกนะครับ กระเทียม พริก นี่ โอเค ผมจะใช้เป็นพริกสดนะครับ พริกเขียวแหละเป็นพริกเขียวนะมันจะได้เพิ่มความหอมนี่ กับกระเทียม คนนะครับคนโอเค แป๊บนึง พริกแกงครับ ใช้พริกแกงตำเองก็ได้นะ แต่อันนี้พริกเป็นพริกแกงตลาด พริกแกงเพชรนั่นแหละ นี่ใส่เข้าไป ผัด ให้มันเกิดความหอมก่อนนะครับ นี่ บี้บี้เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ โอเค ให้มันเกิดความหอมก่อน ขั้นตอนต่อไปครับ นี่เป็นขมิ้นกับกระชายนะครับ ที่ซอยไว้ใส่ลงไปเลย นี่ อันนี้อะไรฮะรากมันเนี่ย รากนึกว่าเส้นผม คนก่อนให้มันเข้ากันครับ นี่ มันเข้ากันไปเลย อันนี้เรากระทะใหญ่นะ เรา world class ไง นี่ international ง่ายๆ โอเค มันร้อนจัดๆเลย อะไรกัดขา อันนี้เติมน้ำล้างครกลงไปนิดนึงก่อน แน่ ให้มันเข้ากันง่ายๆ นี่ เดี๋ยวเร่งไฟจักหน่อยนะ เดี๋ยวเร่งแก๊สก่อน โอเคแก๊สหมดครับ รอสักครู่ <laughs> โอเค หลังจากที่ไฟมันแรงขึ้น เราเปลี่ยนแก๊สแล้วนะ ใส่ปลาไหลลงไปครับ คนเลยครับ นี่ คนเข้าไป ให้มันเข้ากัน ไม่ต้องกลัวมันคาวนะ เพราะว่าที่บอกไปคือเราล้างมาดีนะครับ จัดการเมือกจัดการอะไรแล้ว สิ่งสำคัญคือขั้นตอนแรกแหละ ต้องจัดการเมือก มันออกให้หมด ปลาไหลนี่จะใช้เวลาไม่นาน นี่ไม่มีคาว คาวเดียวหมด เราล้างมาดี โอเค พริกไทยอ่อนครับ ใส่ลงไป ตัวนี้ขาดไม่ได้ต้องใส่ หลายๆแซ่บหลาย ซอสฝาเขียวครับ นี่คือน้ำตาลใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ผมใส่นิดนึง คน นี่คนมันเข้ากัน คนเลย นี่ เห็นไหม เริ่มจะหอมขึ้นแล้ว น้ำล้างครกครับ ใส่ไปเลย ไม่ต้องกลัวสีสันมันจะออกมาแบบนี้ เดี๋ยวน้ำมันก็แห้ง พอน้ำแห้งมันก็จะพอดี ครับนี่ แบบนี้ ใส่ไปเลยใบกะเพราครับ สำคัญเลย ใบยี่หร่าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ใส่แค่ใบกะเพรา นี่ ปิดฝาครับ หมุนตัว เรียบร้อย หมุนตัวเซ็ตมันจะอร่อย โอเค ฟึบ นี่ เป็นไงน่าคิดเลยใช่ไหม สุดยอดครับ สูตรนี่ อันนี้ทำไมถึงจะใช้ให้มันมีน้ำเพราะว่าจะได้น้ำไว้สาวเข่ากินนะครับ ชึบนี่ใส่เงี้ย สุดยอด ดูเถอะ น่ากินมากโอเคครับเตรียมเสิร์ฟ แค่นี้เรียบร้อยทำง่ายๆครับ เสิร์ฟยังไงวะ <laughs> นะ
ตักใส่
มาถืออันนี้เด้อ เสิร์ฟก่อน นะ
นี่นะ
จ้า เดี๋ยวครับ เตรียมเสิร์ฟครับปึ๊บ ตักผักขึ้นก่อนนะ ใส่เข้าไป เดี๋ยวน้ำมันก็เริ่มคุกคิกคุกคิกไปของมันเอง ปึ๊บ นี่ สุดท้ายตักปึ๊บใส่ปึ๊บ ใส่ในนี่เลย เห็นไหม โอ้โหสวยงาม ชึบโอ้โห น่ากินมาก เดี๋ยวน้ำก็เมือดไปเอง ฝนก็เมือดร้อน ชึบ โอ้โห อย่างร้อนนะ ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ หน้าไหม้หมดแล้วครับชึบ นี่ ราดลงไปครับจวบสวยงามของแท้ ง่ายๆ นี่ เด้งๆเซตเป็นที่เรียบร้อยครับ สุดยอดเลยเห็นไหม เนื้อแบบมันจะเข้าเนื้อง่ายๆถ้าเราฝานแบบนี้นะถ้าเราหั่นแบบนี้เนี่ย มันจะเข้าเนื้อแบบนี้ครับน่ากินมากนี่ สวยงามครับ ก่อนจะอันนี้เราก็ต้องนิดนึงนะครับเรียกน้ำย่อย เอ้ยชุ่มคอบกใหญ่แท้ นี่วิธีกินนะครับ ง่ายๆเลย แบบนี้มันน่ากินกว่าใช่ไหมเห็นไหมเราตักขึ้นมาแบบนี้ ใส่เข่าครับ พริกไทย นี่พริกไทย ปึ๊บ ราดลงไปแบบนี้ครับ นี่มันได้น้ำเห็นไหมที่บอกว่าเอาน้ำน่ะแบบนี้ปึ๊บ ตักเข่าขึ้นมาแบบ ยัด ไม่มีคาวหอม หอมมากหอมใบยี่หร่าหอมใบกะเพรา ความคาวไม่มีเลย สุด <laughs> โอ้เรียบร้อยแล้วครับนี่ ผัดเผ็ดปลาไหล สุดยอดเลย นี่ครับ สุด เอาหน่อยเอา โอ้
อืม
โอ้โอ้
ก่อนจวดก่อน
จวดก่อน
ชุ่มคออีกแล้ว
สุดยอดอ่ะ โอ้โห พอดีเลย
พริกไทยพร้อม
บ้า กินก็เข้าพอดีเนาะ
หอม
หอมเลยแหละใบยี่หร่าเนาะ หายากเลย ปลูกก็ไม่เกิด
แซ่บ
สุดยอดนะ สุดไหม
สุด หอมหอม
หอมมาก เอาไม่กินเนี่ยนั่งทำอะไร
เดี๋ยวนี่กัน
ฮะ
กินก่อน
กินก่อนนี่ <laughs> สองเท่า นี่เรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับ ผัดเผ็ดปลาไหลเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะทำสร้างสรรค์สิ่งดีๆ นำคุณค่าสู่สังคมไทยบ่ <laughs> ไม่ใช่ เลียนแบบเขาไม่ใช่ โอเคครับ วิถีแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ ไปหาเสร็จก็เอามาทำกินเป็นกับแกล้มกับข้าวนะครับผม เพื่ออะไรไม่รู้ เพื่อแซ่บ โอเคครับ วิถีชีวิตบ้านๆ ของเฮา มื้อนี้ ขอกล่าวคำว่า ย่า กล่าวคำว่าอะไร กล่าวคำว่า
กล่าวคำว่า
กล่าวคำว่าไง
กล่าวคำ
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 กล่าวคำว่า
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บหลายเด้อพี่น้อง
แซ่บหลายเด้อค่ะพี่น้อง
โอเคครับ สวัสดีครับ จุ๊บ